สวัสดีครับ Tep วิ่งยิ่งชีพกลับมาอีกแล้วนะครับ โอเค วันนี้เราจะมาเข้าสู่โหมดการรีวิวรองเท้าอีกครั้งนะครับ กับเจ้านี้เลยครับ นี่เลย PUMA Deviate Nitro Elite นะครับ ก็วันนี้เราจะมาทำ Full Review นะครับ หลังจากที่ผมใช้งานมาทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า โลแล้วนะครับ ซึ่งผมต้องบอกว่ายิ่งวิ่งยิ่งชอบนะครับคู่นี้นะครับ ผมลองมาหมดแล้วนะ ทั้งวิ่ง Easy วิ่ง Long Run วิ่ง Tempo วิ่ง Interval นะครับ ต้องบอกว่าติดใจครับ ผมรู้สึกว่าผมยิ่งมีความชอบรองเท้าคู่นี้มากขึ้นเรื่อยๆนะ หลังจากที่ได้ได้ใช้งานมากขึ้นนะ คิดว่าในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ ผมน่าจะไปลงมาราธอนนะ แล้วก็คิดว่าน่าจะทำเวลาได้ดีด้วยเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาทำ full review ครับ แบบเจาะลึกในรายละเอียดเลยว่าแต่ละส่วนเป็นยังไงเนาะ แล้วก็คะแนนที่ผมให้เป็นยังไงบ้างเนาะ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่ upper เลยแล้วกันนะครับ upper เนี่ยคือหน้าผ้าเขาจะใช้วัสดุที่เรียกว่า mono mesh นะครับ จะเป็นผ้าชั้นเดียวนะ เพราะฉะนั้นจุดเด่นจุดแรกที่ที่เห็นชัดเลยคือเรื่องการระบายอากาศนะ คือถือว่าดีมากนะครับ เพราะว่ามันโปร่งโล่งสบายนะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมให้คะแนนดีเลยครับ ผมให้คะแนน สี่จุดห้า คะแนนนะ ซึ่งมันก็คือเท่าเดิมกับตอนแรกที่ผมให้ให้ไปเนาะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องล็อกดาวน์เนี่ย อันนี้จะมีประเด็นนิดนึงครับ เพราะว่าหน้าผ้ามันจะค่อนข้างจะลื่นนะ แล้วก็ Heel counter ด้านหลังเนี่ย ข้างในเนี่ยก็คือก็มีแหละเนาะมีการลื่นมี support ดีแต่ว่า support ด้านหลังจะน้อยไปหน่อย มันจะจะค่อนข้างจะไม่ค่อยมี support ด้านหลังแล้วก็ รัดเชือกเนี่ยถ้าเรารัดพอดีหรือไม่แน่นมากนะวิ่งไปสักพักมันจะมันจะขยับได้แล้วมันจะหลวม เพราะมันมันลื่นเนาะเพราะฉะนั้นเน้นว่าการรัดเชือกเนี่ยต้องพยายามรัดให้แน่นเลยเนาะ แน่นเผื่อไว้เลยเพราะว่าวิ่งไปสักพักเดี๋ยวมันจะขยับเท้าขยับปั๊บมันจะพอดีเรื่องนี้ต้องต้องต้องไปลองครับว่าเป็นเหมือนกันไหมเพราะฉะนั้นเรื่องล็อกดาวน์เนี่ยผมให้คะแนน สามจุดห้า คะแนนนะครับให้ให้กลางๆเนาะเท่าเดิมกับตอนที่รีวิวครั้งแรกเนาะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมให้คะแนนมากขึ้นนะครับเรื่องความ comfort เนาะเรื่องการสวมใส่สบายไหมเนี่ยเรื่องนี้คืออตอนแรกผมให้คะแนนแค่ สามจุดห้า คะแนนนะ ตอนนี้ผมเพิ่มให้เป็น สี่ คะแนนเพราะว่าคือโฟมมันมันยุบมันให้ตัวได้ใช่ไหม upper มันให้ตัวได้นิดนึงเวลาใส่มันก็เลยรู้สึกว่าเออเท้ามันขยับได้นิดนึงแล้วก็ให้ตัวได้มันก็เลยใส่สบายเนาะเพราะฉะนั้นเรื่องการความ comfort เนี่ยผมให้คะแนนเป็น สี่ คะแนนนะครับ ไปต่อกันที่ midsole นะครับ midsole เนี่ยผมว่าผมให้เป็นพระเอกเลยนะครับสำหรับรองเท้าคู่นี้เนาะคือเขาใช้ชื่อว่า Nitro Elite Foam นะครับ ด้านหลังเนี่ยให้ stack มา สามสิบหก มิลนะ ด้านหน้าให้ stack มา ยี่สิบแปด นะครับ รองเท้าคู่นี้ drop แปดนะครับซึ่ง drop แปดเนี่ยต้องบอกว่าเป็นพิมพ์นิยมนะครับก็คือรองเท้า super shoe ส่วนใหญ่จะใช้ drop นี้นะแสดงว่ามันเป็นตัวเลขที่มีนัยสำคัญนะครับ โอเคแล้วก็จะมี carbon plate เต็มแผ่นนะครับเนาะเต็มแผ่นเลยก็ใช้ชื่อว่า InnoPlate Carbon นะครับเนาะเป็นของ PUMA เอง ก็เรื่องความนุ่มครับเรื่องความนุ่มนี่คือผมให้คะแนนเต็มห้านะครับตอนใส่ครั้งแรกเนาะตอนนี้ผมก็ยังให้คะแนนเต็มห้าเหมือนเดิมครับผมรู้สึกว่ารองเท้าคู่นี้คือ ตั้งแต่ใส่เดินครับใส่เดินก็นุ่มใส่วิ่งช้าก็นุ่ม ใส่เร็วก็คือมันไม่นุ่มหรอกเพราะเราแตะเท้าแป๊บเดียวเราก็ไปเลยใช่ไหมแต่ว่าคือมันไม่มีการกระแทกเนาะไม่รู้สึกกระแทกเลย แล้วก็ลึกๆแล้วคือมันนุ่มแหละเนาะมันมันทำให้เราใส่สบายเพราะฉะนั้นเรื่องความนุ่มเนี่ยผมให้เต็มห้าเหมือนเดิมเนาะแล้วก็เรื่องความเด้งเรื่อง bounce เนี่ยผมให้คะแนนสี่คะแนนนะครับตอนแรกเนาะตอนนี้ผมก็ยังให้คะแนนเท่าเดิมเนาะคือมันไม่ได้เด้งแบบว่า feeling เหมือนว่าเหมือน Zoom X ของ Nike เนาะคือกดยุบตัวแล้วเด้งไม่ใช่อย่างนั้นนะคือมันเบาเนาะมันนุ่มแต่มันไม่ยวบมันก็จะไปได้เรื่อยๆเนาะพอมันเบาปั๊บเราก็ยกขาได้ง่ายสบายใช่ไหมมันไม่หนักขาเพราะฉะนั้นมันจะส่งให้เราแบบว่าวิ่งแบบเพลินๆไม่รู้ตัวบ่อยครั้งที่เขาที่ผมวิ่งด้วย tempo pace เนี่ยผมจะวิ่งเร็วกว่า tempo pace ที่ตั้งไว้นะเพราะว่ามันมันวิ่งแบบไม่รู้ตัวนะมันเหมือนว่าเราวิ่งสบายเบาควงขาได้ง่ายกว่าเดิมอะไรเงี้ยก็เป็นเออเป็นอีก feeling หนึ่งที่ดีนะแต่ว่าถ้าวิ่งจริงต้องพยายามอย่า อย่าหลวมตัวไปกับกับรองเท้านะ ต้องต้องดึงตัวเองกลับมานิดนึง ไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวแตกนะ ถ้าวิ่งมาราธอนเนี่ย ต้องระวังดีๆ ในจุดนี้นะ อันนี้คือเป็นจุดหนึ่งที่ผม ได้ feeling จากคู่นี้นะ ต่อไปครับเรื่อง outsole นะครับ outsole เนี่ยคือ ของ PUMA เขาใช้ชื่อว่า PUMA Light Grip นะครับ ก็คือเป็นเป็น rubber ที่เบาแล้วก็บางนะครับ คือแต่ว่าเขาใส่ให้มาเยอะเหมือนกันนะ สีเขียวทั้งหมดนะครับ คือเขาใส่ให้มาเยอะแล้วก็น่าจะใส่แบบบางแบบเต็มที่เหมือนกันนะด้านหน้านะ แล้วก็ออกมาเป็นแบนนะ โอเค เรื่องความ grip เนาะว่าเกาะพื้นดีไหม ใส่แล้วเป็นยังไง วิ่งมา ร้อยยี่สิบห้า โลผมก็ยังไม่ยังไม่เคยเจอ แบบว่าวิ่งลื่นหรือแฉลบนะ ผมว่าโอเคเลยเนาะเกาะพื้นค่อนข้างจะดี ก็เพราะฉะนั้นเรื่อง grip ผมให้คะแนนเท่าเดิมนะครับ ให้สี่คะแนนเท่าเดิมนะ แล้วก็เรื่องดีไซน์เนี่ย คือตอนแรกผมมองว่าเออมันแบนไปหน่อยเนาะตอนวิ่งครั้งแรกสามความเร็วหก pace หก pace ห้า pace สี่ครึ่งใช่ไหมจำได้จำได้ใช่ไหมคือผมรู้สึกว่ามัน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 แบนใช่ไหมแต่พอมาวิ่งจริงนะ มันก็ไม่ได้แบนขนาดนั้นนะ ค่อนข้างจะลงเท้าได้ง่ายด้วยซ้ำไปเนาะ มีความ stable สูง แล้วก็ ผมรู้แล้วแหละว่าทำไมเขาใส่ให้เยอะ ใส่ให้เต็มพื้นเพราะว่าโฟมมันยุบตัวค่อนข้างจะเยอะหมายถึงว่ามันค่อนข้างจะจะจะนุ่มเนาะ ฉะนั้นต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่มันแข็งมารองรับด้านล่างหน่อย ไม่งั้นโฟมมันจะสึกเนาะแล้วก็ อาจจะส่งผลให้โฟมมันไปเร็วเนาะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยวางให้เต็มเลยด้านหน้าเนี่ย ผมก็เลยมองว่าดีไซน์เนี่ยผมเพิ่มคะแนนให้นะ จากตอนแรกผมให้ สามจุดห้า คะแนนนะ ตอนนี้ผมให้ สี่ คะแนนนะครับ เรื่องดีไซน์นะครับ ไปต่อกันที่เรื่อง ride นะครับ เรื่องการขับเคลื่อนเนาะ คือรองเท้าคู่นี้อย่างที่ผมเคยบอกนะครับว่ามันเบาเนาะ ข้อดีคือมันเบามาก แล้วก็มีความนุ่ม แล้วก็จะวิ่งเพลินเนาะ เพราะว่ามันเบาแล้วยกขา ยกขาได้ง่ายเนาะ ไม่ไม่ถ่วง ไม่ถ่วงน้ำหนักเรา เพราะฉะนั้นเรื่อง feeling ในการอ่าเอาอีกอย่างคือพื้นมันค่อนข้างจะ stable นะครับ คู่นี้เป็นรองเท้า super shoe ที่ มีความ stable สูงมากนะ เพราะว่าด้านหน้าเนี่ยพื้นก็ให้มาเยอะแล้วก็บางค่อนข้างจะแบนนิดนึงนะ เพราะฉะนั้นลงเท้าค่อนข้างจะลงเท้าง่าย แล้วก็มันจะควงเท้าได้ดีเนาะ เพราะฉะนั้น feeling นี่คือผมว่าดีมากนะ เรื่องการ control ในการวิ่งก็ดีนะผมเพราะฉะนั้นเรื่องการ control feeling เนี่ยผมให้ สี่ คะแนนเท่าเดิมนะครับ แล้วก็เรื่อง size สำหรับผมนะครับ เป็นคนที่มีรองมีมีเท้าปกตินะ รูปเท้าปกติ เพราะฉะนั้นไซส์ผมก็ใส่ปกติเลยครับ สิบจุดห้า ยู เอส ก็คือ ยี่สิบแปดจุดห้า เซนนะครับ เท่าเดิม เพราะฉะนั้นไซส์สำหรับผมพอดี ผมให้ สี่ คะแนนเหมือนกันครับ แล้วก็เรื่องน้ำหนักนะครับ ก็คือ อย่างที่บอกครับ สองร้อย กรัมเนี่ย เป็น รองเท้าที่ต้องบอกว่าว้าวแล้วครับเนาะในตลาดเนี่ยมีไม่กี่คู่หรอกที่ทำได้ สองร้อย กรัมนะก็คือมีคู่นี้แหละ Next Percent ก็หนักกว่าด้วยซ้ำนิดนึงนะ ก็จะมีรองเท้าคู่อื่น แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้แบบว่ามีส่วนอื่น เรื่องความนุ่มเด้งมาเกี่ยว เพราะฉะนั้น นุ่มเด้ง แล้วก็เบาด้วยเนี่ย คู่นี้อยู่นี้อยู่ในนี้เลยครับ ผมให้คะแนนเรื่องน้ำหนัก ห้า คะแนนครับ เท่าเดิมนะ โอเค ต่อไปเป็นหัวข้อของความคุ้มค่านะครับ เรื่องราคานะครับ ราคาที่ผมเคยบอกไว้ก่อนนะครับว่า หกพันห้าร้อย แล้วก็ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อื่นๆอีกนะ ผมซื้อได้ประมาณ ห้าพันแปดร้อย นะ ห้าพันแปดร้อย กับรองเท้า super shoe นะครับ ถือว่าคุ้มมากนะ เพราะฉะนั้นเรื่องราคานี่ผมให้ สี่ คะแนนนะครับ แล้วก็เรื่องความคงทนเนาะ คือ คือถ้าถ้าสัมผัสดูคือโฟมมันนุ่มเนาะ แล้วก็เอาโซมันวางเต็ม วางเต็ม วางเต็มพื้นก็ดี แต่ว่า มันมีความบางนิดนึง ก็อาจจะสึกบ้างแหละนะครับ ส่วนใหญ่คือ ส่วนใหญ่คนจะลงเท้าด้านนอกเนาะ คือ ข้างเท้าด้านนอกเนี่ยจะสึกก่อนเนาะ ผมน่าจะโดนเนี่ย ส่วนใหญ่จะคือ ตรงส้นเท้าด้านนอกสลับด้านซ้ายนะ แล้วก็ด้านขวาก็คือจะโดน ตรง ข้างเท้าด้านนอกด้านหน้าเท้านะ ก็ ก็คือมีรอยสึกแหละเนาะ เพราะเราวิ่งวิ่งด้วยความเร็วมันแรงลงแรงเนาะ ก็สึกประมาณนึง แต่ก็ยังไม่ไม่ถึงโฟมนะ ผมว่ามันก็ยังโอเคนะ รับได้ ก็คือเป็นปกติของรองเท้าที่เราใส่วิ่งเร็วแหละ เพราะฉะนั้นรองเท้าคู่นี้ผมยังมองเหมือนเดิมนะว่า น่าจะยังใช้งานได้ประมาณหกร้อยถึงเจ็ดร้อยโลโดยประมาณนะ ก็เพราะฉะนั้นเรื่องความทนทานผมก็ให้สี่คะแนนเหมือนเดิมนะ โอเคครับ มาถึงบทสรุปแล้วนะครับ รองเท้าคู่นี้ได้คะแนนทั้งหมด สี่จุดหนึ่งหก นะครับ ต้องบอกว่า ว้าวครับ ว้าวเลยแหละเนาะ คือคะแนนสูงขึ้น จากเดิมที่ผมให้คือ สี่จุดศูนย์แปด นะครับ เพิ่มมาอีก ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดศูนย์แปด นะ ก็ถือว่า เยอะพอสมควรนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นอันดับสองรองจาก Next Percent ตอนนี้ที่ผมให้คะแนนนะ แล้วก็ ในอนาคตนะครับ ผมว่าผมจะเอารองเท้าคู่นี้ไปแข่งมาราธอนนะ อาจจะลองวิ่งแข่ง half ก่อนเนาะ แล้วก็ไต่ไปมาราธอน ซึ่งผมมองว่าน่าจะใช้งานได้ดีเนาะ แล้วก็ ต้องบอกว่ารองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้าที่ ใส่ได้ ในทุก เขาเรียกว่าย่านความเร็วเนาะ ตั้งแต่วิ่งช้า วิ่ง long run วิ่ง tempo วิ่งลง court interval วิ่งแข่งเนาะ ได้หมดเลย เนาะ แต่ว่า ก็ต้องระวังนิดนึงครับว่ารองเท้ามันเป็น super shoe เนาะ มันก็ทำมา ให้ทนประมาณนึง แต่ถ้าเราใส่แบบว่าทุก วิ่งทุกอย่างเงี้ยก็ไม่ไหวเนาะ เราต้อง save มันหน่อยเนาะ อาจจะต้องเอาไปแข่ง บอเอาไว้แข่งไหม แล้วก็วิ่ง tempo สักอ่าอ่ามันประมาณนึง แต่ long run อาจจะใช้คู่อื่นแทนอะไรเงี้ยเนาะ จะได้ save เท้าเราเอาไว้ใช้ได้นาน ก็เหมาะกับทุกคนนะครับรองเท้าคู่นี้เนาะ ไม่ใช่แค่ขาแรงนะ ผมว่าคนวิ่งช้าก็จะได้ feeling ที่มันนุ่มเนาะ แล้วก็คนวิ่งเร็วก็จะได้ความได้เปรียบจากรองเท้าที่มันเบาเนาะ แล้วก็วิ่งรองเท้าง่าย แล้วก็ไปเรื่อยๆเนาะ ก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่จบในคู่เดียวได้เหมือนกันนะ ผมมองว่าเป็นรองเท้าที่คุ้มแล้วก็น่าสนใจครับ ก็อยากให้เพื่อนๆไปลอง สวมใส่แล้วก็ลองวิ่งดูครับ แล้วก็ถ้ามีคอมเมนต์หรือมี ความคิดเห็นยังไงก็สามารถคุยกันในเมนต์ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามช่องมาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ